วันนี้จะมาดู ที่ ที่เราจะซื้อ ซื้อแล้วจะเป็นยังไง คอนโดหรือว่าบ้าน ที่ใหม่ที่เราจะซื้อนะ ที่ไร่ที่นาที่สวน ซื้อแล้วจะได้กำไรไหม แล้วก็ดึงไพ่มาสองใบนะครับ ดูว่าที่เราจะซื้อที่ซื้อที่อยู่ที่อาศัย หรือเป็นไร่นาสาโทนะครับ ทรัพย์สินเงินทองนะ โดยเฉพาะเรื่องที่นะครับ บางคนจะซื้อไว้เก็งกำไรนะครับ ทีนี้เรามาดูว่าการทำนายแบบนี้ นี่ ที่ ที่บ้าน ที่อยู่ที่อาศัย ไร่นาสาโท คอนโด สิ่งที่เราจะซื้อ เป็นของใหม่ ซื้อแล้วจะได้กำไรไหม ซื้อแล้วจะดีไหม ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ หรือว่าเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ ซื้อแล้วได้กำไรนะครับ ซื้อแล้วได้กำไร ขอบคุณครับ